ฉันชื่อยายบุญมี สาธุสาธุย่าสิไปจำศีลน้ำเพิ่นเด้อไปวัดมื้อนี้ค่ำนี้คือออกจากบ่อนอนเฮาเด้อ สาธุสาธุ ผู้พายง่ายจากบ้านบอนอยู่กินนอน ผู้พาไปวัดกวางอารามหลวงวัดใหญ่ไปรักษาศีลแปดไว้ข้าวมือขวบคืนตื่นมือเศร้าวัดนาสีตาวมาสิกลับขึ้นมาสางเฮือนซ่านของเก่าสิมาเน่าอยู่ยังหวังสางต่อไป ขอให้ผู้ขาได้ไปมากคือเก่ากายาอยาได้เท่าปุไปแหงเหี่ยวให้ได้เที่ยวไปไหว้พระองค์เจ้าโลกลือผู้ขาถือขันติตั้งน้ำถ้ำทุกเศร้าคำบาปหนาจะได้นำกรรมอย่าได้ต้องเว้นของอย่าได้มีสาธุ อีกบทออกจากทางเดินทางไปวัด สาธุสาธุผู้ขาเหยียบย่างง่ายง่ายย่างตามถนนฝูงหมูว่าสาสัตว์อย่าได้ตัดทางขาข้าสิไปสู่สางอารามกวางแห่งสงฆ์ไปส่งสางจำศีลฟังเทศอุทิศสายหยาดน้ำไปให้แพร่ผายยายไปให้ฝูงหมูขนาสัตว์ทั้งบิดามารดาลูกหลานอยู่ทางบ้านสาธุ อันอีกก่อนหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อที่เฮาสิเข้าวัด สาธุสาธุผู้ข้าขอลวงเขาอารามหลวงวัดใหญ่ ใจว่าอยากมาไหว้เจ้าสามองค์ผู้ประเสริฐขอให้ลุลาบได้สมแม่นปรารถนาแน่เถินสาธุ ยังอีกบทหนึ่งเด้อคือเฮาสิขึ้นศาลาขึ้นบันไดเพื่อนเฮาขอแต่ก่อนมันจังบ่บาป สาธุสาธุ บันไดเงิน ขั้นแรกบันไดทองขั้นที่สอง บันไดเงินบันไดทองบันไดแก้วจอมพระนางเที่ยวทองกองภูขาขึ้นอยู่เรื่อยๆตีนต้องต้อยต่ำตีนต่ำต้องตีนทองถอยถูกบาปอย่าให้น้ำกรรมอย่าให้ต้องเว้นของอย่าให้มีสาธุ อีกบทหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อที่เฮาสิไปขอนอนวัดจำศีลน้ำเพิ่น สาธุสาธุ ผู้ขามาขอนอนวัดอย่าให้เป็นกรรมผู้ขามานอนศาลาลงถ้ำอย่าให้เป็นบาปผู้ขาขออนุญาตนำพระสังโฆ พระธัมโมเป็นแวนแก้วตุ้มตอมถนอมตนพระธัมโมเป็นฝาบังแวดระวังเวียนล้อมสังโฆเจ้าบาปบุญเทียมพางขอให้เป็นที่ว่างย่ามขาเมื่อสินอนแน่ถอนสาธุสาธุ อันนี้คือคำล่าออกศีลเด้อเฮาสิกลับบ้านที่เฮาไปจำศีลอยู่วัดล่ำล่าออกศีลแปดจงแต่ศีลหาไว้โต ผู้ขาปลงศีลไว้อารามหลวงวัดใหญ่ ปลงแต่ศีลแปดไว้ศีลหานั่นอยู่น้ำศีลหานั่นพ่อได้เป็นขัวแก้วสะพานทองเที่ยวไต ขอให้ผู้ขาพ้นสมุทรใหญ่คงค่า ขอให้ถึงสวรรค์นิพพานเมืองฟ้า อันว่าโลวัดไข่ อันว่าโลค่าไข่วัดไอจะได้มาบังเบียดขอให้สุขอยู่ล้วนคือแก้วหน่วยสามนิพพานั่งปัจจโยโหตุสาธุ สาธุสาธุผู้ขาก้มหน้าเขามาฟังธรรมตั้งต่อศีลมานั่งอยู่เก่าตูเจ้าให้ลำแย่งผู้ขาแปลงหัวความโลกาให้มุ่งฟังฟังเสาไฟในด้านศาสนาผู้ขามานั่งขาแต่เวลาจนหอดคำขาเหยียดคู่ตูเจ้าจะเมื่อยมึนผู้ขามานั่งเหตุจะได้หมองผู้ขามานั่งคล้องอย่าได้เศร้า ผู้ขาขอลาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเมื่อสร้างสืบเฮือนลาทั้งพระรัตนไตรแก้วทั้งธูปเทียนทองกลับมาล่าและดอกไม้ขอให้บุญคุ้มเกื้อเหลือไปหอดพ่อแม่ลูกอยู่เฮือนหลานอยู่บ้านบุญให้ได้ดังกันขอให้สามพระองค์เจ้าเน่าอยู่แทนบัลลังก์ห้ามพระองค์กลับเต้าเมื่อน้ำขาวันหนาพุ่นจะขึ้นมาไหว้สามพระองค์คือเก่าขอให้สามพระองค์เจ้าเน่าทาอยู่อารามหันทธามิมายังพันเต อาภูจามาพาหูจิจามายังพาหูกรณิยา สาธุจำเด้อลูกหลานเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผลงานดีๆต่อไปค่ะ